สวัสดีค่ะ ให้ดูไข่เป็ด ถ้ามีคนดูอยู่คงดีใจ แม่ดูต้องดีใจแน่เลยว่าในหลวงดูอยู่ <laughs> ใช่ไหมล่ะ เลิศออก บ้านฉันรักในหลวงออก มีช่องเดียวอ่ะ ไม่หรอก เราต้องพูดข้อดีใช่ปะ บอกว่าบ้านไหนที่ไหว้หลวงส่วนใหญ่จะมีกินใช่ปะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นคนของข้าราชการทั้งนั้นเลย ดูไข่เป็ดที่ได้มานี่คือกล่องน้าเก็บกล่องไว้ นี่เลย ก็ดีอ่ะกล่องไม่ต้อง นี่บรรจุภัณฑ์ต้องซื้อเขาเวลาใส่อะไรก็ใส่น้ำพริกอะไรได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยที่เขาให้มา เราเห็นมันเขียน110ที่คลองโยงที่วันนั้นเราบอกว่านาไปงานศพ กับนี่นามิที่คลองโยง ให้มาเนี่ยเขียน110แต่ไข่เป็ดมันจะเป็นลักษณะแบบเนี่ยแถวบ้านเราอะ ลูกละ5 บาท ราคาไข่5 บาทเนี่ย ฟองหนึ่งอะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมเขาจะไม่ขายแบบเยอะมากไงเพราะว่าเขาขายได้เรื่อยๆแต่ก็แล้วแต่นะถ้าเขาขายถูกนะแต่พูดจริงๆเราก็ไม่กินบ่อยร้านอื่นก็มีไง เดินไปแหมมันก็ไม่ได้ไกลมาก ถ้าเราซื้อเขาจะเอามาขายอีกไงมันเหมือนก็มันก็ซื้อได้อะบางอย่างก็ไม่ต้องซื้อหรอก เข้าใจปะ ราคามันต่างกันเยอะเกินไปคือ ชอบคิดค่าเหนื่อยบวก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 คุ้มเลยเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่จะรวยไหม <laughs>